ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นพัสดุกันค่ะ พัสดุสกุชี่นะคะนี่เลย มันเป็นพัสดุที่สั่งจากร้านนี้เลยนะคะ นี่นะคะร้าน Fanta Sweet Shop นะคะ Fanta Sweet Shop P นะคะ ก็ นี่เป็นโลโก้ร้านเนาะ คือเขาทำน่ารักมาก แล้วก็ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง สี่สิบสอง บาท แล้วก็เป็นที่อยู่เรานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ นี่นะคะ ด้านในก็คือสตรอเบอรี่พูนิมารุนั่นเองค่ะ เราคือตกเทรนแล้วนะคะเนี่ย คือมันเริ่มแรแล้ว แต่เราเพิ่งมาซื้อ นะคะ ก็นี่เลย เฮ้ย แต่ว่าคือเราสั่ง สี เอ่อ acting หน่อย อันนี้เราเปิดพัสดุมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาบอกว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง คือร้านนี้เป็นร้านที่ดังนะคะ แต่ว่า พัสดุไม่ค่อยแบบมีคุณภาพเท่าไหร่นะคะ ก็คือนี่ เอ่อ แพ็กเกจยับนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยยับหมดเลย แพ็กเกจยับทั้งอันน่ะ คือมันไม่ได้ยับแบบ ยับแบบ ยับแบบยับซ้อนกันนะคะ มันยับแบบเหมือนคนบีบเยอะๆนะคะ แล้วก็แพ็กเกจปิดไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเอาสกอตเทปมาปิดแล้วนะคะ นี่นะ เนี่ยมันมีเป็นรอยมีผมมีแบบฝุ่นขี้ฝุ่นเหมือนเคยแกะออกมาเล่นแล้วนะคะ แล้วก็ เออเราสั่งสีแดงไปนะคะ แต่ว่าได้สีชมพูมานะ คือเราสั่งสีเป็นสีนี้มานะคะ แล้วก็แต่ว่าเราได้สีชมพูมานะคะ ก็แบบ คือร้านก็ดังนะคะ แต่ว่าของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่พูนิมารุค่ะ จะมีเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็มีเป็น เอ่อ แพ็กเกจนะคะ นี่เป็นแท็กนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลย นี่นะคะ สตรอเบอรี่ ซูเปอร์จัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ ด้านหลังนะคะ พูนิมารุตัวใหญ่มาก ก็มีเป็น เอ่อ แท็กพลาสติกนะคะ แล้วมันมันมันไม่เป็นเหมือนเรซินเลยอะ มันไม่เหมือนพลาสติก นะคะ แล้วก็มีเป็นสัญลักษณ์ลิงน้อย หรือว่าคล้ายๆลายเส้นนะ มันไม่มีลายเส้นนะคะ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ลิงเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาลองบีบกันเลยค่ะ แท็กนี่แบบเถอะทะมากอะ สโลเนาะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่คือเสียอย่างหนึ่งก็คือมันเหมือนแบบมีตำหนิ เอ้ยไม่ใช่มีตำหนิ มันเหมือนของเก่านะคะ แล้วกลิ่นนะคะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เหมือนกับ เออแมวน้ำพูนิมารุนะคะ แต่ว่า ตัวนี้กลิ่นมันแบบ เออ มันเหมือนแบบเป็นกลิ่นสกุชชี่โรงงานที่แบบกลิ่นที่แบบเหม็นใช่ไหม แล้วมันมารวมกับกลิ่นสตรอเบอรี่ คือกลิ่นสตรอเบอรี่มันน้อยกว่ากลิ่นสตรอเบอรี่โรงงาน กลิ่นสกุชชี่โรงงานค่ะ แล้วมันก็เลย พอกลิ่นตีกันมันก็จะแบบเหม็นโรงงานแล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่มาด้วยนะคะ คือกลิ่นสตรอเบอรี่มันกลบไม่หมดเนาะ ค่ะ ก็นี่นะ เราจะไม่แกะแพ็กเกจเพราะมันต้องมาแบบมานั่งแกะแท็กนั่งติด ball chain ป่ะโหขี้เกียจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวพัสดุอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เย้ ใครสนใจสกุชชี่นะคะ ที่เราขาย ไม่ได้ขายนี้นะ แอดไลน์มันเลยนะจ๊ะ โอ้ สโลว์